สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ศูนย์ กับ สาม เราจับ สาม กับ หก ให้เด้อ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า นะ หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก หก เจ็ด หก เก้า เด้อ จับคู่ก็หกเก้าเก้าหกศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามหกหกสามเนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีหกเก้าสามสามหกศูนย์สามเก้าเจ็ดสองหกสี่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ สามกับห้า เก้ากับแปด สามศูนย์สามหนึ่งสามสามสามห้า สามแปดสามเก้าเด้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าแปดห้าเก้าเก้าสามห้าแปดสามเก้า สามเก้าหกห้าแปดสาม จับคู่ก็สามห้าห้าสามเก้าแปดแปดเก้าเก้าห้าห้าเก้าสามแปดแปดสามเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าหกห้าแปดห้าเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแปดเก้า เก้าแปดห้าสองเก้าหกห้าแปดสองแล้วก็แปดหนึ่งห้า จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้าหกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหกแปดเก้าเก้าแปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์สามหนึ่งสามสามสามห้าสามหกสามแปดสามเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกห้า หกแปดหกเก้า สามห้าหกหกแปดห้าสามหกแปดห้าหกเก้า จับคู่ก็สามหกหกสามห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกห้าหกหกห้าเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ วันนี้เราเน้นเก้ากับแปด หกกับสามให้เด้อ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทางเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เด้อมาแนวทางเดียวกัน แล้วก็พิเศษกับ วี ไอ พี เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี มันจะมาแบบนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ